สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลเต็งทีเด็ดบวกสิบอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ครับจะเป็นคลิปที่ผมจะมาพูดถึงเกมฟุตบอลที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนวันศุกร์ที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ค่ำคืนนี้ครับค่ำคืนของวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับแหมยังไม่สุดสัปดาห์สินะก็วันศุกร์แล้วกัน ฟุตบอลลีกใหญ่ๆมีทำการแข่งขันบ้างเหมือนกันนะครับแต่ว่าไฮไลท์พวกเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย คืนนี้ยังไม่มีนะครับและสัปดาห์นี้จะไม่มีด้วยนะฮะจะเป็นเกมฟุตบอล เอฟ เอ คัพหลายคู่นะครับซึ่งก็เดี๋ยวจะมาไล่เรียงดูนะครับว่ามี เกมคู่ไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับอย่างที่ผมโชว์ให้เห็นเนี่ยมีเกมลาลิกาสเปนหนึ่งคู่ครับเซลตาบิโกเจอกับบียาร์เรอัลบุนเดสลีกานะครับกลัดบักเจอบาเยิร์นมิวนิกนะฮะแล้วก็มี ลีกาสองเยอรมันด้วยนะครับมีอีกสองคู่ครับ เอฟ เอ คัพอังกฤษน่าสนใจนะครับแอสตันวิลล่าเจอกับลิเวอร์พูล สำหรับค่ำคืนวันศุกร์เนี่ยจะเล่นในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีก็คือจะ คล่อมไป เช้ามืดของวันเสาร์นะครับก็คือคืนวันศุกร์เนี่ยแหละครับเข้าใจง่ายๆนะอย่าไปงงครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งครับวูฟเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับ เอฟ เอ คัพมีสองคู่แล้วก็ ส่วนใหญ่ที่เหลือก็จะเป็นลีกรองเนาะอ่าลีกรองนะครับอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเกมที่เป็นไฮไลท์ของคลิปนี้ของผมแล้วกันนะครับผมโฟกัสไปที่เกมของแอสตันวิลล่าเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ เอฟ เอ คัพอังกฤษนะครับคู่นี้ถือว่าเป็นโจทย์โจทย์ใหญ่ของพลพรรคหงแดงเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่า จำกันได้ไหมในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนัดที่ลิเวอร์พูลแพ้เกมแรกของฤดูกาลนี้ในการบุกไปแพ้กับวิลล่าเนี่ยสกอร์มันขาดลอยแบบ เละเทะตุ้มเป๊ะเลยนะแพ้ไปสองประตูต่อเจ็ดอ่ะโอ้โหลิเวอร์พูลโดนวิลล่ายิงไปเจ็ดลูกคือ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเหมือนแบบอุบัติเหตุครั้งใหญ่ของลิเวอร์พูลเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับว่า rate ของคู่นี้เปิดออกมาเนี่ยนะครับก็เป็นผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับที่บุกไปเหนือกว่าอยู่ ศูนย์จุดห้า นะครับก็ ครึ่งชั้นนะครับก็คือครึ่งลูกนะครับขอแค่บังคับชนะแหละครับชนะหนึ่งประตูก็จะได้เฮแล้วนะครับแล้วก็ ส่วน เรื่องของอัตราการจ่ายเนี่ยตอนนี้มันเป็นลบ ศูนย์จุดแปดเจ็ด แต่ว่าเป็นตัวแดงนะครับพอมันเป็นตัวแดงเนี่ยถ้าเพื่อนๆกดเข้าไปนะปุ๊บแล้วมาเช็คดูว่าสมมุติเราเดิมพัน เชียร์ไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับเราจะได้เต็มเลยนะครับนี่ครับเชียร์ร้อยได้ร้อยนะครับนะครับได้สองร้อยรวมทุนนะครับอันนี้ก็คือถ้าเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับก็คือ rate ตรงนี้นะครับส่วนถ้าเชียร์วิลล่าเนี่ยนะครับก็จะได้ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับจะได้ไม่เต็มนะครับจะได้นี่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบรวมทุนนะครับถ้าเชียร์หนึ่งร้อยบาทนะครับจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบรวมทุน นะฮะแล้วก็อีกหนึ่ง rate อัตราการต่อรองนะครับก็คือ ลิเวอร์พูลต่อเสมอควบครึ่งนะครับนี่ครับ ศูนย์ขีดศูนย์จุดห้า นะครับอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นเสมอควบครึ่งนะครับถ้าเชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ยจะได้ ไม่เต็มนะครับจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบรวมทุนนี่ผมเช็คราคาที่ เชียร์หนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ว่าถ้าเชียร์วิลล่าเนี่ยโอ้โหตรงนี้ต้องบอกว่าราคามาดีนะครับนี่ครับแทงร้อยได้ร้อยเลยนะครับนี่ครับได้เต็มนะครับนี่ครับแทงร้อยได้สองร้อยรวมทุนตรงนี้ครับนะก็อันนี้ก็คือว่าแล้วแต่เพื่อนๆจะจะชอบนะครับว่าจะชอบแบบไหนนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ เชียร์ยิงเยอะยิงน้อยนะครับบังคับสามประตูขึ้นไปนะนะบังคับสามประตูขึ้นไปนะครับ สามจุดศูนย์ นะครับตรงนี้ครับก็ถ้ายิงทะลุเกินสามประตูเนี่ยนะครับได้เต็มนะครับได้เต็มเลยนะครับแทงร้อยได้ร้อยนะครับนี่ครับแทงร้อยได้สองร้อยรวมทุนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเชียร์ยิง ต่ำนะครับยิงน้อยเนี่ยนะครับจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทรวมทุนนะครับถ้าแทงที่หนึ่งร้อยบาทอันนี้คือทำให้เพื่อนๆได้เห็นนะ มีสองเรทราคานะครับมีสองเรทนะครับ สามจุดศูนย์ กับ สองจุดห้า ขีดสามนะครับสองลูกครึ่งควบสามนะครับตรงนี้เนี่ยถ้า ยิงไม่ถึงเนี่ยนะครับก็จะได้เต็มดูครับ นี่ฮะตัวแดงๆเนี่ยนะครับจะได้เต็มนะครับนี่ครับแทงร้อยได้สองร้อยรวมทุนนะครับแต่ถ้าเชียร์ยิงเกินเนี่ยนะครับมันจะได้ไม่เต็มนะครับจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดบาทเห็นไหมครับนี่ฮะเช็คตรงนี้ได้ครับทุกคนนะครับผมพยายามเช็คให้ทุกคนได้ดูนะครับว่ามันก็สามารถเช็คได้นะครับส่วนตรงนี้ก็เชียร์ทีมชนะนะครับ ถ้าเชียร์วิลล่าเนี่ย จะ ได้อยู่ที่ สามร้อยห้าบาทรวมทุนนะครับนี่แทงหนึ่งร้อยนะก็อยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกจะเลือกเชียร์ด้วยนะแต่ถ้า เชียร์ลิเวอร์พูลชนะเนี่ยจะได้น้อยกว่านะครับนี่ครับจะได้สองร้อยสิบสามบาทรวมทุนนะครับนี่ครับตรงนี้ครับ แล้วก็ถ้าเสมอในเก้าสิบนาทีนะครับอ่ะจะได้สามร้อยสามสิบห้าบาทรวมทุน อ่ะตรงนี้นะครับเป็นอัตราการจ่ายนะครับที่ผมกดให้ทุกคนได้เห็นนะครับภาพรวมทั้งหมดส่วน ตรงนี้จะเป็นครึ่งแรกนะครับตรงนี้จะเป็นครึ่งแรก เชียร์แค่สี่สิบห้านาทีแรกนะครับเอ่อถ้าเป็นเรทตรงนี้เนี่ยนะครับเป็น เอ่อ เรทมาที่ ศูนย์ขีดศูนย์จุดห้า นะ อืม ศูนย์ขีดศูนย์จุดห้า ก็คือเสมอควบครึ่งนะถ้าเชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับก็ต้องบังคับแบบว่า อ่ะต้องมีสักประตูนึงอะนะอ่าจะมีสักประตูนึงก็ถือว่าได้ ได้เต็มเลยนะครับนี่ครับแทงร้อยได้สองร้อยรวมทุนนะครับแต่ว่าถ้าเชียร์วิลล่าเนี่ยก็จะได้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทรวมทุนนะครับและนี้เป็นสกอร์ยิงเยอะยิงน้อยนะครับครึ่งแรกนะครับ ลูกควบลูกครึ่งนะ หนึ่งขีดหนึ่งจุดห้า นะครับนะว่าถ้ายิงเยอะก็ได้อันนี้ได้ได้เต็มเลยนะแต่มันจะยิงกันเยอะหรือเปล่าไม่รู้นะครึ่งแรกเนี่ยนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นยิงน้อยนะครับยิงน้อยก็ได้แปดสิบสองบาทรวมทุนนะครับอันนี้ก็เชียร์ ผลการแข่งขันครึ่งแรกนะครับว่าจะใครจะชนะในครึ่งแรกนะถ้าวิลล่าชนะก็จะได้อยู่ที่ สามจุดสี่ห้า ถ้าเชียร์ลิเวอร์พูลชนะก็จะได้อยู่ที่ สองจุดหกสาม แล้วก็ถ้าเชียร์เสมอก็จะได้อยู่ที่ สองจุ จุดสองสอง นะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะในเกม เอฟ เอ ครับนะครับของคู่ ลิเวอร์พูลไปเยือนแอสตันวิลล่าอ่ะมันหายไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะปุ๊บนะปุ๊บนะเดี๋ยวผมกดปุ๊บนี่ อ่ะนี่ครับ นี่กลับมาละนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนะฮะแล้วถ้าใครชอบเนี่ยนะครับก็ลองติดตามกันได้นะคู่อื่นก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึง มุมมองของผมนะวิลล่ากับลิเวอร์พูลเนี่ยผมว่าเกมเนี้ย มันบังคับลิเวอร์พูลเหมือนกันนะว่าหนึ่งคือในเกมลีกอ่ะเขามาเยือนวิลล่าแล้วโดนยิงไปเจ็ดประตูแพ้เละเทะเลยแล้วก็ที่ผ่านมาสามเกมในลีกอ่ะนะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอไปสองแล้วก็ล่าสุดเพิ่งจะแพ้กับเซาท์แฮมป์ตันเกมรุกฝืดเคืองมากยิงไม่ได้มาสองเกมติดนะครับผมว่าเกมนี้มันเป็นโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะต้องสร้างความเชื่อมั่นเรียกความมั่นใจกลับมาแล้วโดยเฉพาะพวกสามประสานในแนวรุกเนี่ยซาร่ามาเน่ฟิมิโน่เนี่ยมันต้อง เขาเรียกมันต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วเพราะเดี๋ยวจบเกมนี้สัปดาห์หน้าเนี่ยจะทำศึกแดงเดือดกับแมนยูไนเต็ดแล้วนะครับผมว่าเกมนี้มันไม่มีทางเลือกเป็นอย่างอื่นนะครับให้เชียร์ลิเวอร์พูลเลยครับผมว่า บังคับชนะลิเวอร์พูลทำได้นะครับ บังคับชนะทำได้แน่นอนนะครับลิเวอร์พูลจะบุกไปชนะแอสตันวิลล่านะนี่คือ ทีเด็ดของผมแล้วกันนะฮะสำหรับทีเด็ดบวกสิบในคลิปนี้ ก่อนจากกันนะครับอย่าลืมครับว่าลังเลมีแต่สูญเสียกลัวหรือกล้าอยู่ที่คุณตัดสินใจขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ